สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้เราก็มากับเว็บ kmm-th.com นะผมเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะวันนี้นะผมจะมาสอนวิธีการนะผมปั๊มผู้ติดตาม IG นะผมขั้นตอนแรกนะผมก็ให้เราเข้ามาที่เว็บ KMM แบบนี้นะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่ด้านมุมขวามือตรงนี้ได้เลยนะฮะ ก็คนที่สมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมเราก็ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยฮะ พอเราลงชื่อเข้าใช้งานนะผมมันก็จะมาที่หน้าหลักแบบนี้นะผมก็เว็บ KMM นะผมมันก็จะเป็นเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะผมเพื่อมาหาหมวดหมู่และบริการนะฮะ ก็สำหรับตัวหมวดหมู่ตรงนี้นะผมมันก็จะเป็นแหล่งรวมนะผมโปรแกรมต่างๆของเว็บ KMM นะผมที่เราสามารถใช้งานได้นะผมก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้งานเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นของ Facebook นะผมก็จะมีพวกปั้มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะผมปั๊มคอมเมนต์นะฮะ ก็มีบริการต่างๆนะผมที่เราสามารถใช้งานได้ครบเลยนะผมของ Facebook นี่ปั๊มยอดวิวไลฟ์สดได้นะผมปั๊มคนดูได้หมดเลยนะฮะแล้วก็มีพวก YouTube นะผม TikTok IG นะผม Twitter นะฮะ Telegram นะผมเราสามารถเลือกดูกันได้เลยนะว่าเราจะใช้ตัวโปรแกรมไหนนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะผมที่จะใช้ตัวปั๊มผู้ติดตาม IG นะผมก็ให้เลือกตรงคำว่าบริการแนะนำนะผมที่เป็นรูป IG ตรงนี้นะฮะหลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่ได้แล้วนะผมขั้นตอนต่อไปเราก็มาเลือกบริการกันต่อเลยนะฮะ ก็สำหรับตัวบริการนะผมก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้งานนะผมในตรงนี้นะมันก็จะมี บริการต่างๆ ให้เราเลือกใช้กันหมดเลยนะผมก็จะมีทั้งปั๊มผู้ติดตามและปั้มไลค์นะฮะวันนี้เราจะเลือกเป็นปั๊มผู้ติดตามนะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมหาตัวที่ผมใช้งานบ่อยๆก่อนนะครับผม
หินต้องไม่ได้หามันอะไรหินต้องไม่หาตัวแกหาไม่เจออ่ะ
นี่ครับผมผมก็จะเริ่มเป็นตัวนี้นะฮะ
มันเปลี่ยนรูปได้ ที่จำไม่ได้ว่าชื่อโปรแกรมอะไรต้องลองหาไม่เจอ
หลังจากนั้นนะผมก็ให้เราไปที่ตัว IG ของเรานะครับผมกดคัดลอกลิงก์ IG ของเรามาเลยนะฮะ
เออมันเรื่องโปรแกรม React โต้อะไรอย่างเงี้ยมั้ง ถ้าไปตัวก็ได้ตัวน่าจะจำได้อยู่มั้ง
นี่ครับผมนำลิงก์มาวางไว้ในช่องวางลิงก์แบบนี้นะครับผมแล้วเราก็มาเลือกปริมาณกันได้เลยนะฮะผมจะเลือกสัก500แล้วกันนะครับผมก็ค่าบริการแค่เพียง23 บาทเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยฮะ หลังจากที่เรากดสั่งซื้อนะผมมันจะเด้งกลับมาหน้าแรกอย่างนี้นะผมให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะเพื่อมาหาใบเสร็จสีเขียววันนี้นะผมถ้ามันขึ้นสีเขียวๆแบบนี้นะผมก็แสดงว่าตอนนี้นะผมตัวโปรแกรมของเราปั๊มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่จะเป็นใบเสร็จของเรานะผมมันก็จะมีข้อมูลต่างๆตัวโปรแกรมที่เราเลือกใช้งานไปเมื่อกี้นะผมมาแจ้งอยู่ตรงนี้นะฮะก็จะมีเลข ID ของตัวโปรแกรมเมื่อกี้นะผมบริการที่เราเลือกใช้งานนะฮะลิงก์ที่เราใช้งานนะผมปริมาณค่าบริการแล้วก็ยอดเงินคงเหลือนะผมก็จะแจ้งมาหมดตรงนี้หมดเลยนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าเราเกิดปัญหากับตัวโปรแกรมนะผมเราสามารถนำเลข ID ของตัวบริการที่เราใช้งานนะครับผมไปติดต่อกับแอดมินได้นะผมว่าจะเป็นยอดไม่ขึ้นนะผมหรือว่ายอดขึ้นช้านะฮะเราสามารถเอาเลข ID ตัวนี้แล้วผมไปติดต่อได้นะฮะสามารถติดต่อได้2ช่องทางนะผมคือแอดไลน์ตรงนี้ไปเลยนะฮะหรือว่าจะเข้าไปที่แถบเครื่องมือด้านขวามือบนตรงนี้นะฮะแล้วก็มาที่คำว่าติดต่อฝ่ายสนับสนุนก็ได้นะครับผม เดี๋ยวลองเข้าไปดูที่ IG ของผมก่อนนะฮะตอนนี้นะผมผู้ติดตามอยู่ที่ 12,500 คนนะฮะเดี๋ยวผมจะลองรีดูสักรอบหนึ่งนะครับผม
18
เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ยอดผู้ติดตามขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับผม ก็ตอนนี้นะผมยอดผู้ติดตามผมก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับผมแต่ว่านะฮะตัวที่ผมปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามไว้ก่อนหน้านี้นะผมมันก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะผมมา 12,000 กว่าคนเลยนะฮะก็เลยไม่สามารถดูได้นะผมเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเปิดตรงที่เขาแจ้งเตือนมาแล้วกันนะผมก็นี่นะฮะมันก็เริ่มมีคนเข้ามาติดตามเราเรื่อยๆนะฮะก็มันก็จะไหลขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะผมสนใจที่อยากจะใช้ตัวโปรแกรมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะผมแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่ไม่รู้ช่องทางการเติมเงินเข้ามาใช้งานตัวโปรแกรมนะผมก็ให้เราไปที่ ตัวเว็บไซต์นะฮะแล้วก็เข้ามาที่แถบเครื่องมือด้านขวามือด้านบนตรงนี้นะผมก็ช่องทางการเติมเงินก็จะอยู่ที่คำว่าเติมเงินตรงนี้เลยนะฮะ ก็จะมีให้เราเลือกครบทุกช่องทางเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code นะผมของทุกธนาคารนะฮะ True Money Wallet อั่งเปา Wallet นะผมบัตรเดบิตบัตรเครดิตก็สามารถใช้งานได้แล้วนะฮะ แล้วก็ต่อมานะผมก็คือแนะนำเพื่อนอันนี้นะฮะ นี่ครับผมเราสามารถคัดลอกลิงก์ของเรานะผมส่งไปให้เพื่อนเราใช้งานนะผมเพื่อรับอัตราค่าแนะนำ 5% ไปได้เลยนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะผมสนใจที่อยากจะใช้ตัวโปรแกรมนะฮะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ